ช่วยด้วยทำไมเปิดไม่ออกอ่ะ ช่วยด้วย ช่วยด้วย นายณัฐพงศ์
เออ ไอ้ป๊อป ขอโทษครูสิ
หึไม่อะ
ครูนิ่มครับผมผมต้องขอโทษแทนลูกชายผมด้วยนะครับ
คุณพ่อคะ ทางโรงเรียนไม่ไหวกับพฤติกรรมของนายณัฐพงษ์แล้วนะคะ ก่อเรื่องไม่เว้นแต่ละวันทั้งเกเรแกล้งเพื่อนแกล้งครูหนังสือหนังหาก็ไม่ตั้งใจเรียนทางโรงเรียนคงจะสั่งสอนได้เพียงแค่นี้นะคะที่เหลือคงต้องเป็นหน้าที่ของผู้ปกครองที่จะต้องช่วยสั่งสอนเด็กค่ะ
คือคุณครูครับ ไอ้ป๊อปอ่ะมันเป็นเด็กขาดความอบอุ่น แม่มันก็ไม่มีเสียตั้งแต่มันยังเด็กๆไอ้ผมก็มัวแต่ทำงานไม่มีเวลาสั่งสอนมัน ผมก็หวังแต่ทางเรียนนี่แหละครับที่จะได้ช่วยสั่งสอนมันให้เป็นคนดีได้ก็ ไม่นึกว่ามันจะเกเรขนาดนี้อ่ะ
อ๋อ เป็นแบบนี้นี่เอง น่าเห็นใจจังเลยนะคะ งั้นเอาแบบนี้ เดี๋ยวครูจะช่วยสอนพิเศษเธอที่บ้าน เธอจะได้เรียนทันเพื่อนหน่อย
จริงเหรอครับครู ขอบคุณครับ ขอบคุณครูสิ
ขอบคุณครับครู
ตัวเนี้ยใจความสำคัญเห็นไหม เออ คุณพ่อคะ ถ้าคุณพ่อมีงานทำก็ไปทำงานได้เลยนะคะ เดี๋ยวนายณัฐพงษ์เนี่ย คุณครูจะดูแลให้เองค่ะ คุณพ่อเล่นนั่งจ้องกันแบบเนี้ยครูก็เก่งแย่เลย
คือวันนี้เจ้านายเขาสั่งหยุดงานนะครับ แล้วอีกอย่างผมก็อยากจะมาช่วยครูเนี่ย ดูแลไอ้ป๊อปมันไอ้ป๊อปเนี่ยมันเด็กเกเรกลัวมันจะเกเรใส่ครูเอาอะครับ
แหม เจ้านายสั่งให้หยุดหรือว่าพ่อหยุดเองครับ ผมรู้นะ ว่าพ่อชอบครูนิ่มอ่ะใช่ปะใช่ปะใช่ใช่ปะ
นี่ไอ้ป๊อป พูดมากนะทำการบ้านไป
เน่เน่เน่ ทำเขิน ไม่เจียมตัวนะเราเนี่ย นี่พ่อ อายุปูนนี้ละ ลูกก็โตหมาเลียตูดไม่ถึงแล้วพ่อ ดันมาชอบครูเด็ก นี่พ่อ ครูนิ่มเขาไม่ชอบพ่อหรอก
ผีเจ้าปากมาพูดได้ไงฮะ เออไปก็ได้ ฝากด้วยนะครับครู
ค่ะ นายณัฐพงศ์ผลการเรียนของเธออะดีขึ้นมากเลยนะ และยังไม่เกเรอีกด้วย แบบนี้สิ ดีมากเลยอะถึงจะคุ้มค่าที่ครูสอนมาหน่อย
แหม ก็ถ้าไม่ได้พ่อครูช่วยผม ผมก็คงไม่เป็นผู้เป็นคนแบบนี้หรอก ผมรักครูนะครับ
จ้ะ
นั่นมันไอ้ป๊อปกับครูนิ่มนี่หว่า
จ้ะ ไป ไปเรียนได้ละ เดี๋ยวครูก็จะไปสอนแล้วเหมือนกัน เจอกันเย็นนี้นะ
ครับ
เฮ้ยป๊อป เดี๋ยวนี้มึงเป็นเด็กดีจังเลยวะ ไม่เห็นไปเล่นกับพวกกูเลย หรือว่า ครูนิ่มจัดหนักจัดเต็มให้มึงวะ เห็นไปบ้านมึงทุกเย็นเลยนี่
เออหนักดิไม่ได้พักเลยอ่ะ
โอ้โห ขนาดนั้นเลยเหรอวะ
อืม ใช่ เฮ้ยเดี๋ยวไปเรียนก่อนนะเว้ย
อะไรวะ
เที่ยวกันดีกว่า
เรื่องมันชักจะไปกันใหญ่แล้วนะคะคุณนิ่มเขาเล่ากันทั้งโรงเรียนแต่ตอนเนี้ยผอ.ก็ทราบเรื่องแล้วนะคะ
เรื่องอะไรเหรอคะครูเอ
ก็เรื่องคุณนิ่มกับนายณัฐพงษ์ไงคะ ที่แอบคบกันไปมาหาสู่กันทุกวันคุณนิ่มทำแบบนี้ได้ยังไงคะ มีจรรยาบรรณความเป็นครูหน่อยสิคะไม่กลัวโดนไล่ออกเหรอ
ฮะ แล้วครูเอพอจะทราบไหมคะว่าใครเป็นคนปล่อยข่าว
นายอัสดางค่ะ
โอ้เธอ ไม่ยอดนางฟ้า ต้น เอ้ยป๊อป มึงมาถีบกูทำไมวะ
กูไม่ถีบมึงก็ได้เว้ย ปากมาหมาแบบมึงเนี่ย ต้องเจอแบบนี้
เอ้ยเอ้ยเอ้ย เอ้ย
ว่าไงอะคุณนิ่ม
นายณัฐพงษ์เธอไปต่อยเพื่อนทำไม
ก็มันปล่อยข่าวให้คุณนิ่มเสียหายนี่ครับ
ก็มันไม่จริงหรอกครับ ใครๆเขาก็รู้กันทั้งโรงเรียนอะ ว่าครูนิ่มกับไอ้ป๊อป แอบกินกันอะ
ใครเป็นคนพูด บอกครูมาสิ แล้วไหนละหลักฐาน ใครๆที่ว่าชื่อนายอัสดางใช่ไหม นายอยากโดนเรียกผู้ปกครองอีกใช่ไหม
อ๋อไม่ไม่ครับครูผมขอโทษครับ ผมไม่ได้ตั้งใจอ่ะ คราวหลังผมจะไม่ทำแบบนี้อีกแล้วครับ แต่ครูอย่าเรียกผู้ปกครองผมเลยนะไม่งั้นพ่อผมตีผมตายแน่เลยอ่ะ
ก่อนที่มึงจะโดนพ่อมึงเนี่ยมึงอย่าโดนกูก่อนไอ้ตูน
พอพอพอ
เออ คุณนิ่มครับผมต้องขอโทษจริงๆครับที่เกิดเรื่องแบบนี้อ่ะ
ผมขอบคุณครูนิ่มมากๆเลยนะครับ แล้วผมก็ขอโทษนะครับที่ทำให้ครูเสียหายอะ
แล้วแบบนี้นี่คุณนิ่มจะไปสอนพิเศษไอ้ป๊อปที่บ้านอีกไหมครับ
ไปสิคะ
ดีเลยครับขอบคุณครับ
ค่ะ
แน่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  เก็บอาการหน่อยพ่อ
อืม